สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูออนอีกแล้วนะคะ กับบทเรียนออนไลน์ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการทบทวนนะคะ การอ่านพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆอยู่ที่บ้านเด็กๆได้เข้าไปเรียนออนไลน์ไหมคะ คุณครูโยนลิงก์ไว้ให้ในช่อง YouTube ของเรียนถนอมศิษย์วิทยานะคะสำหรับชั้นอนุบาลปีที่ 1 นะคะ ผู้ปกครองสามารถเข้าไปเปิดให้เด็กๆดูได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือหนังสือที่ผู้ปกครองได้มาซื้อที่โรงเรียน ผู้ปกครองสามารถเอามาให้เด็กๆเขียนได้นะคะ เด็กๆจะได้เกิดการเรียนรู้นะคะ เวลามาโรงเรียนก็จะได้ เด็กๆก็จะได้ทำได้ดียิ่งขึ้นนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนนะคะ เกี่ยวกับการอ่านพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวนะคะสำหรับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาแล้วนะคะ วันนี้พยัญชนะไทยตัวแรกของเราคือ กอไก่ เด็กๆมาอ่านพร้อมคุณครูออนดีไหมคะ หรือจะอ่านตามคุณครูดีคะ เด็กๆชอบแบบไหนคะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ เด็กๆมาอ่านตามคุณครูออนทีละตัวนะคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ กอไก่ เด็กๆอ่านตามคุณครูออนค่ะ กอไก่ ตัวต่อไปค่ะ ขอไข่ ทบทวนอีกครั้งค่ะ ขอไข่ ตัวต่อไปนะคะ ขอขวด อ่านตามอีกครั้งค่ะ ขอขวด ตัวต่อไปนะคะ คอควาย คอควาย คอคน ออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ เด็กๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ คอคน ตัวต่อไปค่ะ คอระฆัง คอระฆัง งองู อ่านอีกครั้งค่ะเด็กๆ งองู จอจาน อีกครั้งหนึ่งค่ะ จอจาน ฉอชิง ฉอชิง ชอช้าง ชอช้าง ซอโซ่ ซอโซ่ ชอเชอ ชอเชอ ยอหญิง ยอหญิง ดอชดา ดอชดา ตัวต่อไปเลยนะคะ ตอปะตัก ตอปะตัก ถอฐาน ถอฐาน ทอมนโท ทอมนโท ทอผู้เฒ่า ทอผู้เฒ่า ตัวต่อไปค่ะเด็กๆนอเนน นอเนน ตัวต่อไปค่ะดอเด็ก ดอเด็ก อ่านทันไหมคะเด็กๆตัวต่อไปเลยนะคะ ตอเต่า ตอเต่า ถอถุง ถอถุง ตัวต่อไปเลยนะคะ ทอทหาร ทอทหาร ทอธง ทอธง นอหนู นอหนู บอใบไม้ บอใบไม้ ตัวต่อไปค่ะ ปอปลา ปอปลา ผอพึ่ง ผอพึ่ง ตัวต่อไปเลยค่ะเด็กๆฝอฝา ฝอฝา พอพาน พอพาน ฟอฟัน ฟอฟัน พอสำเภา พอสำเภา ตัวต่อไปค่ะ มอม้า มอม้า ยอยักษ์ ยอยักษ์ รอเรือ รอเรือ ลอลิง ลอลิง ตัวต่อไปเลยนะคะ วอแหวน วอแหวน สอสาลา สอสาลา ตัวต่อไปค่ะเด็กๆสอฤาษี สอฤาษี สอเสือ สอเสือ ออกเสียงให้ชัดเจนนะคะลูก ตัวต่อไปค่ะ หอหีบ หอหีบ ตัวต่อไปค่ะ ลอจุลา ลอจุลา ตัวต่อไปค่ะ ออ่าง ออ่าง ตัวสุดท้ายของพยัญชนะไทยนะคะ ฮอนกฮูก อ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะเด็กๆ ฮอนกฮูก เห็นไหมคะ วันนี้เราได้มาฝึกทบทวนการอ่านพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวนะคะ เด็กๆสามารถเปิดในแบบเรียนอ่านตามได้นะคะ ในแบบเรียนของเด็กๆก็จะมีรูปภาพประกอบด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านมานะคะ เปิดเทอมมาเราจะได้มาเจอกันแล้วก็อ่านพยัญชนะไทยได้อย่างคล่องนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ